สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT สิบห้า นาฬิกาค่ะ ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายระดมกำลังกวาดล้างขบวนการค้ายาเสพติดครั้งใหญ่ยึดของกลางยาบ้า ห้าแสน เม็ดพร้อมผู้ต้องหาหลายคนค่ะ กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายแถลงผลการระดมกำลังกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติดระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ สามารถจับกุมผู้ต้องหาจำหน่ายยาเสพติด เจ็ด คนของกลางยาบ้า ห้าแสนห้าหมื่นหกพัน เม็ด เฮโรอีนกว่า สิบสอง กรัม นอกจากนี้ยังมีผู้ต้องหาครอบครองยาเสพติด สาม คน และข้อหาเสพยาเสพติด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน รวมทั้งผู้ต้องหาครอบครองอาวุธปืน และผู้ต้องหาคดีค้างเก่าๆ ต่างๆได้แก่คดียาเสพติด ค้าประเวณี และการพนัน รวมผู้ต้องหาทั้งสิ้น สองร้อยห้า คน โดยก่อนแถลงข่าวเล็กน้อย มีผู้ต้องหาชายเกิดอาการลมชัก เจ้าหน้าที่ต้องเร่งช่วยปฐมพยาบาลในเบื้องต้น ก่อนนำส่งโรงพยาบาล ซึ่งขณะนี้อาการปลอดภัยแล้วค่ะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติส่ง อขออภัยค่ะ สั่งดำเนินการเชิงรุกปราบปรามกระบวนการค้างาช้างและเฝ้าระวังติดตามพื้นที่เป้าหมาย สิบสอง จังหวัดค่ะ พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกล่าวว่าได้เชิญผู้แทนหน่วยงานที่กำกับดูแลและบังคับใช้กฎหมาย สามสิบแปด หน่วยงานเช่นกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมป่าไม้และกรมศุลกากรร่วมประชุมหารือเพื่อวางมาตรการตามแผนปฏิบัติการค้างาช้างแห่งประเทศไทยเพื่อการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามการค้างาช้างผิดกฎหมายพร้อมกันทั่วประเทศเพราะหลังจากออกพระราชบัญญัติงาช้างฉบับใหม่ทำให้การครอบครองงาช้างและผลิตภัณฑ์ที่ทำจากงาช้างบ้านถูกควบคุมซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กำชับให้จับกุมอย่างต่อเนื่องและขยายผลไปถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลังของขบวนการเหล่านี้โดยพื้นที่เป้าหมาย สิบสอง จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวัง ขณะเดียวกันได้กำชับให้ทุกด่านตรวจคนเข้าเมืองทำงานร่วมกับกรมศุลกากรตรวจสอบเข้มงวดเพื่อกดดันไม่ให้มีการลักลอบขนงาช้างได้เนื่องจากปัจจุบันทางไซเตสกำลังจับตามองประเทศไทยอยู่ค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศค่ะหนูน้อยชาวแคนาดา ออกมาเดินเล่นนอกบ้านขณะพ่อแม่นอนหลับและเสียชีวิตจากสภาพอากาศที่หนาวจัดค่ะ ตำรวจแคนาดาแจ้งว่าเด็กชายเอลิจามาชวัยสามขวบชาวเมืองโตรอนโตได้เสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาลหลังจากหนูน้อยออกมาเดินเล่นนอกบ้านตามลำพังท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวจัดถึงลบสามสิบองศาเซลเซียสโดยมีเพียงเสื้อยืดผ้าอ้อมและรองเท้าบูทห่อหุ้มกายเท่านั้น สำนักข่าวท้องถิ่นรายงานว่าเด็กชายมาร์ชเดินออกจากบ้านในช่วงเช้ามืดขณะพ่อแม่กำลังหลับเมื่อพบว่าลูกหายไปจึงโทรศัพท์แจ้งตำรวจจากนั้นเพื่อนบ้านและตำรวจได้ระดมกำลังออกค้นหากระทั่งพบร่างของหนูน้อยนอนอยู่ที่สนามหญ้าด้านหลังของบ้านหลังหนึ่งและไม่มีสัญญาณชีพจรแล้วหลังจากเขาหายตัวไปนานกว่าหกชั่วโมงโดยอยู่ห่างจากบ้านของหนูน้อยเพียงสามร้อยเมตรค่ะ ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวได้อีกครั้งในเวลา สิบหกนาฬิกาสวัสดีค่ะ
ค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ข้อที่สาม กตัญญูต่อพ่อแม่ ผู้ปกครอง ครูบาอาจารย์ ข้อที่สี่ ใฝ่หาความรู้ หมั่นศึกษาเล่าเรียนทั้งทางตรงและทางอ้อม